ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูวิจิตราPatthawan นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนก็เราก็จะเจอกันในคาบของวัน พฤหัสกับศุกร์นะคะ ในวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนเรียนในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ควรที่จะทราบไว้เบื้องต้นนะคะ ก็จะได้ ปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องนะคะ ว่าระบบย่อยอาหารนั้น มีผลดีนะคะ แล้วก็ผลเสียนะคะ อย่างไรนะคะ เกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ หรือการเลือกรับประทานอาหารนะคะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจเรียนนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ มีด้วยกันอยู่ 4 ข้อหลักๆด้วยกันนะคะ 1. นักเรียนระบุและบรรยายหน้าที่ของแต่ละ อวัยวะในระบบย่อยอาหารได้ 2. อธิบายการทำงานที่สำคัญกันของระบบย่อยอาหารได้ 3. มีความสนใจใฝ่เรียนรู้หรืออยากรู้อยากเห็น 4. สามารถนำความรู้เรื่องระบบย่อยอาหารไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ระบบย่อยอาหารในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ คือระบบย่อยอาหารประเภทต่างๆที่เราบริโภคเข้าไปในร่างกาย โดยเฉพาะอาหารที่ให้พลังงานล้วนแล้วแต่มีโมเลกุลขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการย่อยอาหารนะคะ ซึ่งการย่อยอาหารนั้นคือกระบวนการที่ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงจนสามารถดูดซึม เข้าเซลล์และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งการย่อยก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือการย่อยเชิงกลและการย่อยเชิงเคมีนะคะ การย่อยเชิงกลก็คือการบดเคี้ยวอาหารและการบีบรัดตัวของท่อทางเดินอาหารนะคะ ส่วนการย่อยเชิงเคมีเป็นการย่อยที่อาศัยน้ำย่อยหรือเอนไซม์นะคะ การย่อยลำดับแรกจะเกิดขึ้นที่ปากนะคะ โดยปากมีหน้าที่บดอาหารให้ละเอียดนะคะ แล้วจากนั้นจะลงมาสู่ หลอดอาหาร นะคะ กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ในลำไส้เล็กนั่นเองก็จะมี ส่วนที่จะช่วยในการย่อยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะคือ ตับอ่อนนะคะ ตับนะคะ ซึ่งตับอ่อนนั้นประโยชน์ของเขาก็คือการสร้างน้ำย่อย ส่วนตับนั้นก็คือการสร้างน้ำดีค่ะ หลังจากนั้นเมื่อย่อยลำไส้เล็กเสร็จก็จะส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะไปสู่ที่ทวารหนักนะคะ ค่ะเรามาทำความรู้จักกับอวัยวะในระบบย่อยอาหารลำดับแรกกันเลยนะคะลำดับแรกก็คือปากนะคะซึ่งในปากเนี่ยเป็นอวัยวะแรกที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารแบบเชิงกลนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะปากยังมีการย่อยอาหารในเชิงเคมีด้วยนะคะส่วนการย่อยอาหารเชิงกลนั้น ก็คือ ใช้ฟันทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้เล็กลงนะคะเป็นการบดอาหารให้มีขนาดเล็กลงเพื่อง่ายต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายนะคะ ซึ่งกระบวนการย่อยเชิงเคมีนั้นปากก็จะเกิดจาก ต่อมน้ำลายนะคะที่ประกอบด้วยน้ำเมือกนะคะ เอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยก็คือเอนไซม์อะไมเลสนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณต่อมน้ำลายบริเวณกกหูต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรกรรไกรล่างและต่อมน้ำลายใต้ลิ้นค่ะ ค่ะสำหรับอวัยวะลำดับที่2นะคะในกระบวนการย่อยอาหารนะคะก็คือหลอดอาหารซึ่งมีลักษณะเป็นท่อตรงยาว จากปากจนถึงกระเพาะอาหารเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะคะที่มีการย่อยเชิงกลทำหน้าที่ในการบีบคลายเพื่อดันก้อนอาหารให้เคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหารค่ะ ค่ะสำหรับอวัยวะลำดับที่3นะคะก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นบริเวณที่มีการย่อยทั้งเชิงกลและเชิงเคมี มีรูปร่างของกระเพาะมีลักษณะคล้ายตัว J มีกล้ามเนื้อหูรูดทั้งบนและล่างนะคะผนังด้านในพบ ทบกลับไปมาเรียกว่ารูกีนะคะกระเพาะอาหารหน้าที่หลักๆก็คือดูดซึมอาหาร นะคะย่อยอาหารโปรตีนโดยใช้เอนไซม์และกรดเกลือนะคะกระเพาะอาหารสามารถดูดซึมได้เป็นแห่งแรกเช่นสามารถดูดซึมแอลกอฮอล์นะคะวิตามิน B12 แร่ธาตุบางชนิดกระเพาะอาหารมีการหลั่งกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกเพื่อปรับสภาพให้เหมาะสมกับการทำงานของเอนไซม์ สำหรับอวัยวะลำดับที่4ก็คือตับนะคะตับเนี่ยไม่ใช่อวัยวะในส่วนหนึ่งของการย่อยนะคะแต่เป็นตัวช่วยย่อยหรือ ทำหน้าที่ผลิตน้ำดีที่มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆนะคะไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีเพื่อช่วยย่อยส่งไปยังลำไส้เล็กน้ำดีนะคะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวซึ่งลักษณะของตับเนี่ยก็จะเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่นะคะมีสีแดง ค่ะสำหรับ อวัยวะในระบบย่อยอาหารลำดับที่5นะคะก็คือลำไส้เล็กซึ่งมีลักษณะเป็นท่อยาวขดไปขดมาผนังด้านในตะปุ่มตะป่ำคล้ายนิ้วมือนะคะหน้าที่ของลำไส้เล็กก็คือย่อยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันโดยเอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างขึ้นเองและจากตับอ่อนโดยมีน้ำดีมาจากตับมาช่วยทำให้ไขมันแตกตัว นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ดูดซึมอาหารทุกประเภทด้วยค่ะ ค่ะสำหรับตัวช่วยย่อยในระบบอวัยวะย่อยอาหารนะคะ ก็คือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนเนี่ยมีรูปร่างคล้ายใบไม้นะคะ สามารถผลิตของเหลวได้ถึงวันละ 2,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรได้เลยนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ ตับอ่อนเนี่ยจะมี โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ เป็นตัวช่วยปรับสภาพอาหารในลำไส้เล็กให้มีสภาพเป็นเบสนะคะ เนื่องจากน้ำย่อยในลำไส้เล็กจะทำงานได้ดีในภาวะที่เป็นเบสนะคะ ค่ะ สำหรับลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นอวัยวะลำดับที่ 7 ในระบบย่อยอาหารนะคะ ตัวลำไส้ใหญ่เนี่ยมีลักษณะ เป็นทางเดินอาหารส่วนสุดท้ายต่อจากลำไส้เล็กนะคะ ที่มีความยาวประมาณ 1.5 เมตร ไม่มีต่อมสร้างน้ำย่อย ไม่มีการย่อยอาหาร มีแบคทีเรียที่ชื่อว่าอีโคไลช่วยย่อยสลายกากอาหารให้เล็กลง และช่วยสร้างวิตามิน B12 วิตามิน K ลำไส้ใหญ่แบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือซีกัม โคลอน และลำไส้ตรงนะคะ ลำไส้ใหญ่จะมีการดูดน้ำและเกลือแร่เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเมื่อกากอาหารอยู่ส่วนนี้นานเกินไป หรือรับประทานอาหารที่มีกากอาหารน้อย จะทำให้เกิดท้องผูกและเกิดโรคริดสีดวงทวาร ได้นะคะ ค่ะสำหรับอวัยวะลำดับสุดท้ายที่อยู่ในกระบวนการย่อยอาหารของเรานะคะ ก็คือทวารหนักนะคะ ซึ่งทวารหนักเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นช่องเปิดที่อยู่ในส่วนปลายสุดของทางเดินอาหารนะคะทำหน้าที่ในการดูดซึม เกลือแร่และน้ำซึ่งบีบตัวส่งกากอาหารไปยังรูทวารหนักเพื่อให้เราได้ขับถ่ายออกมา เพื่อให้เราได้ขับถ่ายออกมาเป็นของเสียนะคะ ค่ะสำหรับการย่อยอาหารที่เราเรียนไปแล้วเบื้องต้นนะคะ เรามาสรุปเป็นองค์ความรู้ให้เราได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนี้นะคะ 1. ระบบย่อยอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยลำดับแรกเลยเกิดขึ้นที่ปากใช่ไหมคะ ซึ่งปากเนี่ยมีฟันบดเคี้ยวอาหารทำให้เล็กลงนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรคะ ยังมีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลายนะคะ ที่มีเอนไซม์สำหรับช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะนะคะ ส่วน อวัยวะลำดับที่ 2 หลังจาก ที่มีการย่อยที่ปากแล้วจะส่งไปที่หลอดอาหาร ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อตรงยาว โดยจะหดและคลายตัวเพื่อรับและส่งอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหารค่ะ ส่วนตับ ที่มีหน้าที่ในการสร้างน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะคะ แล้วน้ำดีจะถูกส่งไปลำไส้เล็กช่วยให้ไขมันแตกตัว ส่วนตับอ่อนนั้นสร้างเอนไซม์ช่วยย่อยในการย่อยสารอาหาร ประเภทโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็ก ตับ และตับอ่อนเนี่ยไม่ใช่อวัยวะในกระบวนการย่อยอาหารของเรานะคะ เป็นเพียงแค่ตัวช่วยย่อยนะคะ เป็นตัวก็คือตับช่วยสร้างน้ำดีไปเก็บไว้ที่ ที่ถุงน้ำดีใช่ไหมคะแล้วก็ตับอ่อนเนี่ยเป็นตัวสร้างเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหาร นะคะ ที่มี โปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในลำไส้เล็กนะคะส่วน อวัยวะลำดับที่3ในกระบวนการย่อยอาหารของเรานะคะก็คือ กระเพาะอาหารใช่ไหมคะที่มีลักษณะ เป็นถุงกล้ามเนื้อหนานะคะยืดหยุ่นได้นะคะสร้างกรดและเอนไซม์ ช่วยย่อยโปรตีนนะคะส่วนอวัยวะลำดับที่4ในการย่อยอาหารนั้นนะคะก็จะเป็นลำไส้เล็กซึ่งมีลักษณะเป็นยังไงคะ มีท่อยาวใช่ไหมคะมีขนาดเล็กต่อจากกระเพาะอาหารสร้างเอนไซม์หลายชนิดรวมทั้งรับน้ำดีจากตับและเอนไซม์จากตับอ่อน สำหรับย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันจากนั้นก็จะดูดซึมสารอาหารทุกประเภทเข้าสู่หลอดเลือดที่บริเวณผนังด้านในของลำไส้เล็กค่ะ ส่วนอวัยวะย่อยลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่เนี่ย มีลักษณะเป็นท่อขนาดใหญ่นะคะมีการดูดซึมน้ำและเกลือแร่ที่เหลือในกากอาหารกลับสู่ร่างกายแล้วมีการบีบตัวส่งกากอาหารที่ไม่มีการย่อยแล้วไปยังทวารหนักค่ะลำดับสุดท้ายในการย่อยอาหารก็คือ ทวารหนักนะคะทำหน้าที่ในการ ขับกากอาหารที่สะสมไว้ในลำไส้ใหญ่นะคะส่วนปลายให้ย่อย ให้ออกจากร่างกายไปในรูปแบบของ อุจจาระ นั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการ ย่อยอาหาร โดย เกิดจาก การย่อยอาหารของมนุษย์เรานะคะก็คือสามารถนำไป ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั้นเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือเราจะเลือกทานอาหารที่ มีคุณสมบัติที่ย่อยง่ายนะคะหรือการทำให้อาหารมี ขนาดเล็กลงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ไปแล้วนะคะนักเรียนพอที่จะสรุปเป็นบทเรียนได้ไหมคะ คงได้กันแน่นอนนะคะซึ่งระบบย่อยอาหารเนี่ยจะเริ่มลำดับแรกก็คือเริ่มที่ไหนคะ ปากใช่ไหมคะซึ่งปากเนี่ยก็จะมีการย่อยอยู่2แบบก็คือการย่อยเชิงกลและเชิงเคมีใช่ไหมคะเชิงกลก็คือการบดเคี้ยวอาหารที่ได้จากการบดเคี้ยวของฟันใช่ไหมคะส่วนการย่อยเชิงเคมีก็จะมีน้ำย่อยที่อยู่ในบริเวณขากรรไกรนะคะใต้ลิ้น กกหูนะคะที่เป็นตัวสร้างเอนไซม์อะไมเลสที่ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะเลยนะคะหลังจากนั้นเมื่อมีกระบวนการย่อยอาหารเกิดขึ้นที่ปากแล้วก็จะส่งไปที่หลอดอาหารนะคะหลอดอาหารเนี่ยเป็นการย่อยเชิงกลหรือเชิงเคมีคะ เป็นการย่อยเชิงกลเท่านั้นนะคะ หลอดอาหารเนี่ยทำหน้าที่ในการบีบรัดอาหารเพื่อส่งลงไปสู่กระเพาะอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งกระเพาะอาหารของเราก็มีการย่อยเชิงกลหรือเชิงเคมีคะ เป็นการย่อยเชิง เคมีใช่ไหมคะ ซึ่งการย่อยอาหารเนี่ยก็จะเป็นการย่อยเชิงเคมีเราทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งอาหารจะถูกคลุกเคล้าอยู่ในกระเพาะด้วยการหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของกระเพาะอาหารนะคะ จะมีการสร้างเอนไซม์อย่างหนึ่งก็คือสร้างเอนไซม์เปปซินนะคะ ที่ย่อยเฉพาะโปรตีนนะคะ ให้เป็นโมเลกุลที่มันมีขนาดเป็นไงคะ เล็กลงที่เรียกว่าเปปไทด์นะคะ แต่ยังไม่สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะกระเพาะอาหารก็จะถูกส่งไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ซึ่งลำไส้เล็กนั่นเองก็จะมีกระบวนการย่อยมากที่สุดเลยใช่ไหมคะ ซึ่งมีการย่อย อยู่ในลำไส้เล็กที่มีการย่อยน้ำตาลนะคะ โมเลกุลคู่ให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว การย่อยสารอาหารโปรตีนต่อจากกระเพาะอาหาร และการย่อย ไขมันโดยเอนไซม์ไลเปสนะคะ ส่วนตับและตับอ่อนนั้น เป็นอวัยวะในการย่อยไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นตับและตับอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยย่อยใช่ไหมคะ ตัวสร้างน้ำดีที่ทำให้การย่อยอาหารนั้นง่ายขึ้นนะคะ เมื่อกระบวนการย่อยอาหารเกิดที่ลำไส้เล็กแล้วก็จะส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่ของร่างกายมนุษย์เรา ซึ่งลำไส้ใหญ่มีความยาวประมาณ 1.5 เมตรนะคะ มีการ ดูดซึมนะคะ มากที่สุดนะคะ มีแบคทีเรียที่ชื่อว่าอีโคไลช่วยย่อย สลาย อาหารให้เล็กลงนะคะ มีการสร้างวิตามิน B12 และวิตามิน K ในส่วนตรงนี้ก็คือลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะ เมื่อลำไส้ใหญ่ย่อยอาหารหรือดูดซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปที่ทวารหนัก ซึ่งทวารหนักเนี่ยเป็นอวัยวะลำดับสุดท้ายนะคะ ในกระบวนการย่อยอาหารของมนุษย์เรานะคะ ก็คือ รับกากอาหารจากลำไส้ใหญ่ จะส่งต่อไปที่ทวารหนักนะคะ ก็จะออกมาในรูปของ อุจจาระให้เราได้ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะ นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละอวัยวะมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ทำหน้าที่ร่วมกันในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายได้อย่างไร นะคะสำหรับการ จัดการเรียนการสอนในหัวข้อนี้นะคะ ก็ขอจบการ สอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือคาบหน้าสวัสดีค่ะ